อันนี้คือมหาลัยนะฮะมหาลัย เทคนิคนะหลวงพ่อคูณนะครับนี่ เมื่อกี้ สักประมาณสัก30 นาทีครับ40 นาที หลวงตาก็พักเท้าอยู่ที่นี่ครับมหาลัยเทคนิคหลวงพ่อคูณนี่นะ ปริสุทธโธ นะ ตอนนี้ก็หลวงตาก็เริ่มเดินธุดงค์ต่อครับ พักเท้าอยู่ประมาณ30 นาทีนู่นนะหลวงตาเดินนำหน้าไปแล้ว หลวงตาเดินไวนะเดินธุดงค์ไวมาก วันนี้ก็คนเยอะฮะคนเยอะคนอำเภอด่านขุนทดนะญาติโยมลูกศิษย์หลวงตา ที่ศรัทธาเลื่อมใสต่อหลวงตานะฮะโอ้โหร้อนแค่ไหนก็มาเฝ้ารอ นะเพื่อถวายน้ำนะฮะ นี่นะ โอ้คนเยอะเลยนะฮะ อาสาสมัครนี่แน่นเลยฮะ อ่านคำฝันคำสอนหลวงพ่อคูณนะโอ้ ถ้าพวกมึงอยากทำดีอยากมีความสุขให้พวกมึงคิดดีพูดดีอย่าให้คำพูดเป็นพวกนายพวกมึงโอ้โหนี่เป็น ศัพท์ พวกรามคำแหงสมัยนะหลวงพ่อคูณใช้ โอเคครับผ่านออกจาก มหาลัยเทคนิคหลวงพ่อคูณมาแล้วครับ ออกมาถึงก็นี่ญาติโยมเต็มถนนเลยนู่นนะครับดูยาวเป็นกิโลเลยนะ
เช็คในพานเยอะๆนะ ในทางมีทั้งหวยทั้งอะไร
<laughs> ก็เคาะให้2 ครั้งไปเลย
ไปข้างหน้าแค่คนเดียวพอที่เหลือมาข้างหลัง แจ้งหน้าที่เขาแล้วก็กลับมาอยู่รวมกันข้างหลัง
สบายใจไปแล้วอิ่มใจไป
ซ้อนไว้ซ้อนไว้ซ้อนไว้ครับสองแพ็คซ้อนไว้ครับ
แล้วแต่ท่านจะไปส่งพ่อที่ไหน
ถวายเต็นท์นะครับ
ท่านถวายเต็นท์แล้วแต่จะไปส่งที่ไหนเต็นท์ เต็นท์แล้วแต่จะไปส่งพ่อที่ไหนเต็นท์ เอาลูกศิษย์ลูกหาที่ไม่มีมุ้งกลางโดนแน่นี่
หลังนึงนะหลังนึง
ให้รถพี่นาย ให้รถพี่นาย พายลูกพุทธ เต้นอุ้มสะพายสะพายอ๋อครับ ผมมาจากบ้านนอกเลย อ๋อสะพายอย่างนี้เหรอ
ได้เลยครับ
อ๋อครับครับครับขอบคุณครับอาจารย์
ขอบคุณที่แนะนำนะ
ครับขอบคุณที่แนะนำ ไป หนานเอาเต้นมาหนาน ครับ ลงเลยครับลงทางเลยครับ
ไม่ให้ไปด้วย
ตั้ม
ยกเลยครับยกน้ำเลยครับ ยกน้ำเลยครับ
อันนี้ยังอยู่เขตมหาลัยนะครับโอ้โหนี่คำสอนของพ่อคูณเลยนะเกิดมาเป็นคนแล้วมึงอย่าได้อะไรมึงก็ทำเอา ขอให้ลูกหลานทุกคนทำดี ให้ถึงดีการพูดจา ดีแตกต่างจากการลงมือปฏิบัติการทำดีทำยากต้อง ทำยากต้องใช้ขอโทษครับสะดุดนิดนึง โอเคครับคลิปยาวตัดคลิปก่อนครับ